สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนครับผม วันนี้พาพี่น้องมาตกปลาเข็งนะครับเนาะอยู่ห้วยหมายธรรมชาติครับ ครับหมายเฮาเป็นลำห้วยเนาะ หกหกหก ครับ
เรามาตกปลากันไหมคะ
ส่วนเหยื่อนะครับ ผมใส่เป็นขนมปังไผ่เขียวนะครับเนาะ พี่น้องไปลุยกันเลยครับได้ตัวว่ามื้อนี้
เนี่ย ไม่โดนที โดนทีอันนี้ก็โดนทีแล้วก็ไม่ได้ ถ้าจริงแล้ว ช้างจริงแล้ว
อยู่ครับโอ้โหเรียนวิ่ง โอ้โหใสสวย
แม่ดู
ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ยใสสวยครับพี่น้อง
ปลาสวยเลย
ปลาหมอ งามๆนะครับ
อุ้ย
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
อยู่ครับ เรียบร้อยวิ่ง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 
อ๋อ
โอ้ย
ก็วิ่งดีเหรอ โอ้โห
ดีดีเลย
ก็สวย
โอ้ยงามๆอีกแล้วครับปลาเข็งครับ โอ้มีตัวงามเลยครับ ครับ
ไม่มีตัวใหญ่
สวยๆครับ
เอามาใส่ขาใช่ไหมแม่ ดู
อ่ะดูการ์ตูนนี่ขอมา
แม่หนูจะดูตุ๊กตาค่ะ อืม
มีการ
สามเจ็ด
มีการ ตอดยิกยิกแล้ว อืม อยู่ครับเล่นอู้เล่นย้อน
อืม
โอ้ย หลุด
คอยปะ
เอาติด
ที่ เดี๋ยวนะ
ลักกินจะถึงบ่พี่น้องเอ้ยสิขึ้นมาติดเสืออยู่ทำไม ปลาเข็งคือเก่าครับ
โอ้ แม่
อยู่ครับ
อืมตาได้แล้ว
อืม
ตาได้แตกแล้วลูก
ครับตัวงามเลยครับปลาเข็งครับ สวยๆครับผม
โอ้แม่ แย่บ้าแล้ว
เอ๊ะ อืมใช่แม่
นี่เหรอ
นอนแล้วมึงมานอนเลยมึง
ดูโอ้โห มาแล้วครับ ตัวงามครับกินท้องไข่ครับ เบิ้งเลยครับ ตัวงามเลยครับ ตัวนี้แล้วก็กลับก่อนเนาะครับเนาะมันค่ำแล้วครับ ตกได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับมาซาพลมื้อนี้เบิ่งเบิ่งผลงานครับ ครับ ผลงานเนาะครับ ปลาเข็งมีตัวงามครับ ปนใส่น้ำไปแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหลังมาใหม่ครับ มีตัวงามครับปลาเข็ง หมายธรรมชาติครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ